ถามกันมาเยอะมาก อยากเลี้ยงทามาซาบะ แต่ที่มีจำกัด จะเลี้ยงให้ดีจะเลี้ยงให้เด็ดต้องทำยังไงต้องมีอะไรบ้าง พามาดูของแท้ถึงที่กันเลยครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องนัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนึ่งครับ
วันนี้ EP พิเศษอีกเช่นเคยจาก Easy Koi Center เราอยู่ที่ทามาซาบะคินได
ใช่ครับ
นะครับ ถามกันมาเยอะ ถามกันมาบ่อย อยากเลี้ยงทามาซาบะ ระบบแบบไหนดี บ่อขนาดไหนโอเค พื้นที่จำกัดได้ไหม วันนี้มาถึงที่ให้โปรเขาเล่าให้เราฟัง อ่ะ เชิญน้องนัทหน่อยครับ
ครับบ่อนี้จริงๆอยู่ที่1.50 เมตรคูณ1.50 เมตรครับ
เฮ้ยนิดเดียว
สูงประมาณ80เซนใช่ครับ
โอ้
ก็ จริงๆอ่ะถามว่าถ้าบ่อเนี้ยเลี้ยงได้เต็มที่เลยเนี่ยผมว่ามีสัก20ตัว
20 ตัวนี่คือ full size
full size
นี่มันไม่ใช่ 20 นี่มันเป็นร้อยเลยนะเนี่ย
เท่านี้
อ๋อ คือเลี้ยงเต็มวัย
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ เมตรห้าคูณเมตรห้าคูณ80ประมาณกี่ตันอันนี้
2 ตันครับ
2 ตัน
ใช่ครับ
โห2 ตันเลี้ยงปลาคาร์ฟบ่ได้เด้อ <laughs> 2 ตันนี้ปลาคาร์ฟกูได้แค่กักโลกไอ้นี่ได้เมื่อกี้บอกกี่ตัวนะไซส์นี้
20ครับ
โอ้ เฮ้ยโอเคเลยนะ แล้วแบบบ่อนี้น่ารักด้วย มองเห็นปลาดู feel เป็นบ่อก็ได้
ใช่ครับ
ระบบยังไงบ้าง
จริงๆอ่ะระบบ ผมบอกว่า
อืม
อันเนี้ย เป็นระบบลอยหมดเลยครับจริงๆบ่อไฟเบอร์เนี่ยจะมี
อืม
เป็นกองข้างเหมือนบ่อปลาคาร์ฟทั่วไปเลยก็มีครับ
อ่าฮะ ก็คือเขาเรียกกลองในอยู่ด้านข้างใช่ไหม
ใช่ครับกองในแล้วก็
แต่นี้เราแยกออก
ใช่ครับจะมีเป็นกองบนด้วย
ที่วางผ้าไม่ค่อยชอบอ่ะนั้นนะ
ใช่ครับอ
มันทำให้เสียพื้นที่ดู
ยู่ที่ความชอบครับส่วนตัวผมอะ
อืม
บอกตามตรงว่า เวลาเลี้ยงปลาเราสายขี้เกียจครับ ขี้เกียจล้างบ่อยครับคือพอมันเป็นกรองอย่างนั้นน่ะ
<laughs> อืม
ผมว่ามันดูยุ่งยาก
ถ้ามันอยู่ข้างในต้องรื้อออกต้องอะไร
ใช่ครับ แต่ว่าจริงๆไม่ผิดนะครับคือมีแล้วแต่ความชอบครับเปลี่ยนเข้าสไตล์แต่ว่าอันเนี้ยที่บ้านเนี่ยผมใช้เป็น
ครับ อ่าฮะ
กองคอนโด
อ่า
แยกออกมาเรียกว่าวางลอยเลยครับอันเนี้ย บ่อเนี้ยจริงๆไม่มีสะดือด้วย
อือฮะ
ไม่มีสะดือบ่อครับเป็นปั๊มดูดน้ำ
ครับ
ดูดเป็นตะแกรงหน้าของปั๊มมาครับ
ก็คือเป็นปั๊มวางข้างในธรรมดาแหละดูดมีตะแกรงครอบ
ใช่ครับ ใช่ครับเพื่อที่จะให้ดูดตัวอึน้องปลา
อ่าฮะ
ปลาทองครับได้มากที่สุด
ก็คือ ดูดน้ำจากนี่ไปแต่เดี๋ยวนะอันนี้เรียกกองคอนโดโหอันนี้ไม่ใช่กองคอนโดแบบที่เราคุ้นเคยป่ะดูมันมีความ advance อยู่ในตัวพอสมควร
ใช่ครับ
เออ
อันนี้เป็นบนสุดเป็น drum filter ครับ
อันนั้นแน่เมื่อกี้ได้ยินเสียงฟืดฟืดฟืดเออ
ทั้งหมดเป็น3ชั้นครับพี่
ครับ
น้ำจะขึ้นจากบนสุดคือ drum filter ครับ
อืม
แล้วก็จะตกลงมาชั้นที่2ชั้นที่2เนี่ยผมใส่เป็น Filter mat กับ bio sponge ครับ
ก็คือเป็นชั้นของกรองชีวภาพ วัสดุกรองก็เราเลือก
ใช่ครับ
filter mat กับอะไรนะไบโอส
ใช่ครับ bio sponge ใช่ครับ
ปองโอเค
แล้วก็ชั้นสุดท้ายเนี่ยผมใส่เป็น ลักษณะคล้ายๆหินดาวครับ วัสดุกรอง
อ๋อโอเคก็คือ
พวก
ceramic ring ทั้งหลายแหล่โอเค
ใช่ครับใช่ครับ เพื่อที่จะให้เป็นกรองชีวภาพชั้นสุดท้าย
ครับ
แล้วก็ช่องเนี้ย มันจะเป็นช่องที่ ใส่หลอด UV ได้พอดี
อืมโอเค
คือเรียกว่า ยก ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เรียกว่าจบใน
หมายถึงว่ามันมีช่องสำหรับ
ตัวเดียว
UV โดยเฉพาะด้วย
ใช่ครับ
อ๋อโอเค โอ้อันเดียวจบเลยเนาะ
ใช่ครับ อันเดียวจบซึ่งผม อันเนี้ยไซส์ใหญ่
ตอนนี้ใหญ่แล้วด้วย
ไซส์เล็กกว่านี้ก็มี
ครับผม
ใช่ครับ ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันกระทัดรัดดี แล้วก็ ส่วนระบบตรงเนี้ยผมให้ ทางพี่แนน NC มาเดินระบบให้ครับ
ครับผม
ไอเนี้ยก็คือจะเป็นเกลียวถอดล้างได้หมดเลย
อ่า
แล้วก็ความสะดวกคือ ถ้าไม่นับชั้น drum เนี่ย ชั้นอื่นเนี่ยมันเบา
มันก็คือยกออกล้างอะไรได้อันนี้เราก็ทำท่อทำอะไรจบพูดง่ายๆคือเลี้ยงปลามือไม่เปียกเลยอ่ะ
ยกง่ายใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็คืออาจจะมีเปียกบ้างแต่ว่า
อืม
2 เดือนเหมือนแบบเป็น
ล้างใหญ่ที
ใช่ครับเป็นเทศกาลเอามาล้างใหญ่ทีนึงอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งผมว่า space เนี้ย เป็น space ที่ลูกค้าหลายคนที่พาผอบอมา
ใช้คำว่าวางลงจอดรถได้
ใช่ครับ
วางปุ๊บรถยังเข้าจอดได้อยู่
ใช่ครับ แล้วก็ไซส์เนี้ยครับมี
เออ ครับ
ผมพูดได้ตามตรงว่าจากเก็บสถิติมาเนี่ย ลูกค้าที่พาผอบอมาที่บ้านเนี่ย
อ่า
ผอบอชี้มาแล้วก็ถามกันโอ้โหเรียกว่า 80%
อ่า
ถามว่า ทำไมเธอไม่เลี้ยง
ไม่ทำแบบนี้
บ่อเท่านี้เราจะโอเคมาก แล้วก็มีแม้กระทั่งแบบผอบอดูไปดูมาแล้วก็จิ้มแบบเธอเขาเอาตัวเนี้ยกลับบ้านไปด้วย
<laughs>
ใส่ห่อไปด้วย
โอ้โห เป็นไซส์ที่มีเสน่ห์ผบ approve นะฮะคุณสามีทั้งหลายแหล่ปลอดภัยนะฮะพามาดูได้
ใช่ ปลอดภัยใช่ครับ
ป้ายยาได้ว่างั้น
ป้ายยาได้ครับ
เยี่ยมเลยทีนี้อ่ะระบบนี้บ่อไซส์นี้ วินาทีนี้ในบ่อมีปลาอยู่กี่ตัว
ตอนนี้เหรอครับ
เออ
ตอนนี้น่าจะประมาณ
คร่าว
140 ตัวครับ
ๆมันเลยอะมันเลยป่ะเออคือที่ถามมันไม่ใช่อะไรฮะเข้าใจผมก็เป็นเราเลี้ยงปลาเราอยากเมื่อกี้เราบอกว่า20ตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
บ่อไซส์นี้เลี้ยง20มันก็ทรมานใจป่ะ จัดไป140เดี๋ยวค่อยๆคัดแจกเพื่อนก็ได้ <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นว่าแล้วชี้ลงมาเนี่ยเมื่อกี้เรากำลังพูดเรื่องทามาซาบะและนี่อะไรอ่ะ
อันนี้ทามาซาบะครับ แต่ว่า
เดี๋ยว ทามาซาบะคือขาวแดง
ใช่ครับ
ที่ รู้จักอยู่ประมาณหนึ่ง
ประหลาดสุดที่เราเห็นคือคาวาริ
เออ
แต่ว่าอันเนี้ย
แล้วอันนี้คือ
ถ้าหลายๆคนเห็นแวบๆอาจจะคิดว่าเป็นคาราชิ ลูกคาราชิเอามาลง
เออเหมือนปลาคาร์ฟมากกว่า
จะทิ้งจากนี่หรือเปล่าฮะแต่จริงๆแล้ว
ไออะไรนะอะไรนะอะไรอะไร mango ที่เขากำลังฮิตกันเออหรือเปล่า
ใช่ครับ อันเนี้ยคือ
อืม
Golden Mango ทามาซาบะครับ หรือจริงๆอ่ะ
อ๋อ
จากทางมารูชินครับแต่ว่า
ครับผม
ด้วยความอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆของเราเป็น
อ่า
mango เพราะว่าเข้ามาไทยเป็น mango ครับ
อ๋อชื่อ nickname ชื่อ nickname
อยู่ที่มารูชินจะเป็น banana
ก็คืออันเดียวกันเนี่ยแหละ
แต่ว่าอันเดียวกันเนี่ยแหละครับ
ครับดังนั้นอันนี้คือ Golden Mango
ใช่ครับ
มารูชินเรียกอีกชื่อหนึ่งแต่ก็คืออันเดียวกัน
อันเดียวกันครับ
ไม่เคยเห็นที่อื่นมาก่อน
ไม่ ปีแรกครับ
ปีแรกเลยอ๋อนี่เราได้มาก่อนใครเขาเลย
ใช่ครับ
เยี่ยมมาก
แล้วก็
เลี้ยงยากไหมพี่เลี้ยงยากไหม
ตอนนี้ เลี้ยงเหมือน
เลี้ยงยากไหม
ทามาซาบะทั่วไปเลยครับแล้วก็พวกเนี้ย
อืม
อัตราการโตด้วยความผมไม่แน่ใจว่าด้วยความที่มันเป็นปลาสีล้วนด้วยหรือเปล่า
ครับ
อัตราการโตเนี่ย ลูกค้าบางคนเอาไป 3 อาทิตย์เนี่ยจากที่เห็นไซส์เท่าเนี้ยข้อนิ้วเนี่ย
อืม หนึ่งข้อนิ้วหนึ่งช่วงนิ้วอ่า
3 อาทิตย์
เฮ้ยเท่าตัวเลยเหรอ
จะฝ่ามือ ใช่ครับ
โอ้สนุกอยู่นะเดี๋ยวนะถ้าโตเร็วขนาดนั้นเริ่ม140ต้องค่อยๆตักให้เพื่อนแล้วดิ
ซึ่ง
<laughs> โตเร็วเกินอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็เป็นไปได้แหละปลาสีเดียวนะมันค่อนข้างขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็มีลูกค้าเอาไปเลี้ยงในบ่อปลาคาร์ฟตอนแรกเขาก็กังวลมากครับว่า
อืม
จิ๋วจังเลยมันจะไปอยู่ได้ไหมวะ
มันจะสู้ปลาคาร์ฟได้ไหมใช่ไหม
ล่าสุดพิมพ์กลับมานะครับมียาลดซ่าให้ปลาไหมครับ
ยาลดซ่ามีด้วยหัวยาลดซ่าโอ้โห
เพราะว่า ไอ้เจ้าเนี่ยคึกสุดคึกแบบ
ใช้คำว่าคึกเลย ฟังดูดีหมดเลย มีข้อเสียอะไรไหม setup นี้
setup นี้เหรอครับ
ยกนอกจากแพง <laughs> แพงไหมเออแพงไหมมีอะไรอย่างอื่นอีกไหม
รอนานครับ ก็ข้อเสียบ่อเนี้ย
ครับ
คือบ่อไฟเบอร์ณปัจจุบันเนี่ยฮิตมากครับ
อืม
อาจจะต้องใช้เวลารอนานหน่อย
อ๋อก็คือรอผู้ผลิตที่ทำตัวบ่อนี้
ใช่ครับ
นานประมาณไหนโอ้โหวัยรุ่นไหวไหมเนี่ย
ถ้าช่วงฮิตๆเนี่ย6 เดือนมีครับพี่
บ้า
ใช่ครับแต่ว่าหลังๆใช่ครับหลังๆเนี่ย
ก่อบ่อปูนก่อนเปล่า <laughs> อ๋อแต่มันก็ไม่เนียนเนาะอันนี้สวยกว่า
ใช่ครับอันเนี้ย เร็วณปัจจุบันเนี่ยผมว่าประมาณเดือนหนึ่งถึง3 เดือน
อืม
กำลังดีแล้วก็ ข้อเสียคิดไม่ออกจริงครับแล้วก็มี ถ้าให้แถมข้อดีอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
อืม
ผบ.ฟังแล้วอาจจะ happy ด้วย
อืม
คือ ขายต่อได้ราคา
โอ้จริงเออใช่ใช่ใช่บ่อไฟ้เบอร์ขายมือสองราคาดีเออแทบจะเรียกว่าราคาไม่ตกเลยแหละ
โอ ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าบางคนมันก็ลามมาจากข้อเสียนั่นแหละครับคือรอนาน
คุ้ม อ่า อ่าฮะ
บางคนเนี่ยอยากขายบ่อไฟเบอร์ขายมือสองเรียกว่าขายได้เท่าราคามือหนึ่งเลยด้วยซ้ำครับ
เฮ้ย
ใช่ครับ
โอ้ แบบนี้ต้องใช้วิธีว่ามาตักไว้ก่อนแล้วฝากเลี้ยง
แบบ อาจจะลดแบบไม่เกิน 10-5% เนี่ย
อืม
ขายต่อได้แล้วก็ไม่ต้องรอนาน
อืม
ลูกค้ารอที่จะสอยบ่อไฟเบอร์มือสองเนี่ยเยอะมาก
เดี๋ยวกลับไปโละบ่อปูนที่ฟาร์มปลาคาร์ฟแล้วเปลี่ยนเป็นไฟเบอร์ดีอ่ะ เออแต่มันสะดวกมันทำงานสะดวกเนาะ
จริงๆครับเพราะ ใช่ครับทำงานสะดวกสบายมากครับแล้วก็ผมคิดว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าอยากเคลื่อนย้าย
อืม
สมมุติว่าตรงเราต้องใช้พื้นที่ตรงเนี้ย
ครับ
เราเพียงแค่กางบ่อยางเอาน้ำเอาปลาออก
อ่า
แล้วก็น้ำหนักมันไม่ได้หนักขนาดที่
ก็สักสองสามคนยกพอไหวอืมแหมมีแผนจะขยายบ่อละดิ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็
เฮ้ย
<laughs> อุ๊บ
มีโอกาสที่จะขยับขยายได้พอสมควรครับ ใช่ครับ
โอเคเลยนะเนี่ยเอ้ยมีหัวแดงๆอยู่ด้วย mango เนี่ย
อันนั้นตันโจครับ
อ๋อตันโจ
เอาตักมาให้เป็น
ขออนุญาตปื๊ด ไปแล้ว
หลังๆเนี่ยทามาซาบะเหมือนงาน
<laughs> สน
art ครับพี่คือเราพยายามจัดพอร์ตให้ปลาในบ่อเนี่ยมันดูสวยขึ้น
อ่าฮะ
หรือ ถามว่าบางทีปลามันสวยอยู่แล้วจะทำยังไงให้มันสวยขึ้นวะอยากให้สวยขึ้นอีกเนี่ยบางทีเราเอาปลาบางสีเข้าไปตัดให้ปลาตัวนั้นน่ะมันเด่นขึ้น
ครับ นี่เอาจริงๆ feeling เหมือนเลี้ยงปลาคาร์ฟเลยนะคือมีโคฮากุ ถูกไหมมีอันนี้ก็เป็นพวกกลุ่มปลาสีเดียวมีตันโจ มีคาวาริคาวาริช่วงนี้แม่งโคตรฮอต
ใช่ครับ
ก็โอเคเลยนะเป็น alternative ที่ดีมากเลยนะครับก็สำหรับใครที่ เขาเรียกว่าอะไรอยากมีกิจกรรมร่วมกันกับภรรยาที่บ้าน ในไซส์ที่น่ารักจอดรถได้ invest แล้ว return สูงเฮ้ยก็ฟังดูเข้าท่า
ใช่ครับ
อย่างนี้เดี๋ยวกูจะขายปลาคาร์ฟได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยงเปลี่ยนมาเลี้ยงทามาซาบะกันหมดจะดีไหมดีมีสองอย่างเลย อ่ะคุณนัทน้องนัทฝากอะไรถึงเพื่อนๆทางบ้านหน่อยไหมทามาซาบะตอนนี้มีอะไรอยากเล่าสู่กันฟัง
ก็ วงการทามาซาบะเนี่ยหลังๆเนี่ยเริ่มสนุกมากขึ้นแล้วก็มี
นะฮะ
อะไรหลายๆอย่างให้เราเล่นมากขึ้นครับแม้กระทั่ง
ครับ
ที่พี่ๆหลายๆคนอาจจะรู้ว่าผมได้ไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับแม้กระทั่งตัว breeder เองเนี่ยเขาก็จะพยายามพัฒนาสายพันธุ์ของทามาซาบะให้ดีขึ้นเพื่อที่จะให้มันเป็นวาไรตี้อีกวาไรตี้หนึ่งที่ พอที่จะมีความสนุกมากขึ้นแล้วก็
ครับผม
ผมรู้สึกว่านักเลี้ยงหลายๆคนเนี่ยเริ่มหันมาวงการทามาซาบะเยอะ
เยอะเยอะ
ใช่ครับซึ่ง ไม่จริงๆอ่ะผมพยายามพูดในกลุ่มตลอดแล้วก็ มาบอกลูกค้าทุกคนที่เข้ามาที่ฟาร์มนะครับว่า
ครับ
จริงๆอ่ะเลี้ยงปลาให้มีความสุข แล้วเราก็จะมีความสุขปลาก็จะมีความสุขไปด้วยถ้าเราฝืนอะไรบางอย่างที่ เราพยายามอะไรจนเกินไปที่แบบเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนอะไรที่มันเกินแม้กระทั่งตัวเราแล้วก็ตัวปลาครับมัน
ครับ
ผมว่าอาจจะเสียปัจจัยหรือความสุขแรกที่เราเลือกในการเลี้ยงปลามาได้
คมบาดหูเลย
ต้องเปิดเพจนัดคำคม
ก็ยังไงก็อยากฝาก
ฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อยตอนนี้มีอะไรบ้างที่ร้าน
ทามาซาบะ คินไดไว้ด้วยนะครับตอนนี้เรามี Golden Mango ทามาซาบะมีฟุนาโอะฟุนากินนะครับแล้วก็ทามาซาบะ3สีคาวาริแล้วก็มูรินโคฮากุ
คาวาริ มูลินคืออะไรนะ
มูรินคือโคฮากุที่มีเกล็ดเงางามเรียงตัวสวยงามครับ
โอเค
อยากเห็นต้องติดตามตอนต่อไปพี่พูดด้วย
ถ้าอยากเห็นก็เดี๋ยวเราตักขึ้นมาติดตามตอนต่อไปได้นะครับ
โอเค เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้อย่าลืมนี่เลยครับเข้าห้องไลน์ของทามาซาบะคินไดมาพูดคุยกับน้องนัทได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ชอบหรืออยากเห็นคอนเทนต์แบบไหนอีกคอมเมนต์ฝากบอกพวกเราได้สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีคร
ขอบคุณมากครับพี่หนุ่มคัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ